แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่528สมองมีปัญหา ผ่านไปนานดวงจันทร์ลอยขึ้นอยู่กลางผืนฟ้ายามราตรีหวังหลินมองพระสนมเหลียงหลับอยู่บนเตียง เขาหยิบเสื้อผ้าเด็กตัวน้อยแล้วค่อยๆเดินออกไปมองคนที่เฝ้าอยู่ด้านนอกทั้งสามถอยหลังไปหนึ่งก้าวโค้งคำนับเพื่อแสดงการขอบคุณ หากไม่ได้เข้ามาในวังหลวงหากไม่ได้รับการช่วยเหลือจากคนเหล่านี้เขาจะได้พบกับมารดาแท้ๆอีกคราได้อย่างไร แม้เวลาที่อยู่ด้วยกันจะสั้น แต่ก็ยังมีวันหน้าให้รอคอย ทั้งสี่ออกจากวังหลวงพร้อมกันอย่างเงียบๆเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน เมื่อกระโดดพ้นจากวังหลวงจิตใจของหวังหลินยังหนักหน่วงแต่ยามอยู่ต่อหน้าซ่งสือชูกับกู้จิงหยวนเขาไม่อาจเผยความรู้สึกที่หนักหน่วงนี้ออกมา ในวันพรุ่งข้าจะเปิดเผยฐานะอยู่นอกวังหลวงไม่อาจทำสิ่งใดได้สายตาของหวังหลินเต็มเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่น ซ่งสือชูมองกู้จิงหยวน หากอยากให้หวังหลินรู้จักกับฮ่องเต้อย่างราบรื่น ต้องขัดขวางองครักษ์ลับในวังหลวงก่อนตรงจุดนี้ต้องให้กู้จิงหยวนลงมือ กู้จิงหยวนพยักหน้าได้ จัดการเร็วหน่อยเรื่องก็จะจบเร็ว หากเรื่องราวราบรื่นเขาก็จะได้พักผ่อนได้เร็วขึ้น เพียงแต่ฤดูใบไม้ร่วงกำลังจะมาถึงกลุ่มคนที่โม่เป่ยมีติ้งเป่ยโหคอยเฝ้าดูแลทางตะวันตกเฉียงเหนือก็ต้องมีคนคอยเฝ้าระวังชาวตาจื่อ เช่นกันหากไม่มีเทพสังหารคอยจับตาดูคนทางนั้นจะเลิกปล้นชิงได้อย่างไร เสบียงของต้าอินเองก็มีใช้ไม่เพียงพออยู่แล้วหากถูกคนป่าเถื่อนพวกนั้นปล้นเอาไปอีกเกรงจะขาดแคลนยิ่งกว่าเดิม มองอากาศร้อนแผดเผาในฤดูร้อนเขายังคงรออยู่ต่อไป เจรจาเรื่องของหวังหลินเสร็จสิ้นซ่งสือชูก็พากู้จิงหยวนเดินไปที่เรือนของนางในเมืองหลวง ซ่งวินหลับไปแล้วรถขายอาหารว่างยังคงจอดอยู่ในเรือน เรื่องความชอบของซ่งวินซ่งสือชูไม่คิดจะก้าวก่าย เขาเรียนรู้หลายๆอย่างตั้งแต่อายุยังน้อยชีวิตในอนาคตต้องพบเจอคนมากหน้าหลายตาเต็มไปด้วยความไม่มั่นคงในยามนี้ใช้ชีวิตให้มีความสุขได้ก็ทำไปเถิด ซ่งสือชูยืนที่ข้างเตียงก้มหน้าจูบลงบนหน้าผากของซ่งวิน ด้านหลังเกิดไอเย็นเยือกขึ้นชั่วขณะ หันหลังมองกู้จิงหยวนที่ใช้สายตารู้สึกไม่เป็นธรรมจ้องนาง ซ่งสือชูถูกอุ้มขึ้นไปห้องข้างๆ ไม่อนุญาตให้หอมเขาอยากหอมก็ต้องหอมพ่อของเขาสิกู้จิงหยวนปิดประตูลงแล้วกล่าวเช่นนี้ ซ่งสือชูไร้คำพูด นางรู้จักกู้จิงหยวนดีแต่คนผู้นี้มักกล่าววาจาประหลาดขึ้นมากระทันหันเหตุใดจึงหึงหวงได้มากเพียงนี้ ซ่งสือชูมองพินิจหัวของกู้จิงหยวนวิเคราะห์สามีที่ตนเลือก สมองจะมีปัญหาหรือไม่นางก็ยอมรับได้ เข้านอนในยามราตรี วันถัดมากู้จิงหยวนตื่นแต่เช้าออกไปเตรียมการความคืบหน้าด้านอย่างเซิงถัง ซ่งสือชูอยู่ที่เรือนมองซ่งวินกับเสี่ยวพั่งที่กำลังยุ่งทั้งคู่ใช้มือล้างผักมีสามีภรรยาแซ่จงคอยช่วยเหลืออยู่ข้างๆทำส่วนประกอบของไส้กรอกและเจียนปิ่งกัวจือหลายวันมานี้ค่อนข้างขายดี วันนี้จึงต้องเตรียมมากหน่อย เสี่ยวพั่งนั่งยองอยู่ข้างๆแล้วร่างอบอ้วนของเขาก็นั่งบนเก้าอี้อยู่สักครู่จากนั้นก็ลุกขึ้นผ่อนคลาย ซ่งสือชูเข้าไปใกล้เสี่ยวพั่งยื่นมือไปแต่ร่างของเขา จ้องเสี่ยวพั่งสักพัก ซ่งวินที่กำลังเด็ดผักลดความเร็วลงเขาชอบเสี่ยวพั่งมากเขาเคยอ่านนิยายที่เซวีเชิญเขียนพระเอกมักจะมีสหายตัวอ้วนอยู่ด้วย คนอ้วนถึงจะนำพาสิ่งดีๆต่อไปคนอ้วนต้องค่อยๆรูปร่างดีเช่นพระเอก แต่จิตใจที่ซื่อสัตย์และดีงามจะไม่เปลี่ยนแปลง ซ่งวินเข้าสู่ช่วงวัยที่มั่นใจในตนเองเกินไปโดยที่ซ่งสือชูไม่รู้ ซ่งสือชูยิ้มไม่มีปัญหาออกกำลังกายให้เหมาะสมจิตใจต้องมีความสุขและห้ามรีบร้อนจนเกินไป ค่อยเป็นค่อยไป อ้วนได้ไม่ใช่เพราะกินเพียงหนึ่งคำเช่นเดียวกันลดความอ้วนก็ต้องค่อยๆทำ ซ่งวินพอใจมองซ่งสือชูท่านแม่วันนี้ท่านจะไปที่นั่นหรือไม่ ไปสิ เจ้าอยากไปหรือไม่จวนจิ้งอ๋องเป็นสถานที่ที่กู้จิงหยวนเติบโตมาตั้งแต่เล็ก นางคิดว่าซ่งวินน่าจะมีความสงสัยอยู่หลายส่วน สถานที่ที่บิดาผู้ให้กำเนิดเติบโตมาไม่ว่าบุตรคนใดก็สนใจอยากไปเห็น ซ่งวินหยุดมือเช่นนั้นท่านแม่วันนี้ท่านไปหาเงินกับข้า พรุ่งนี้ข้าจะไปที่นั่นกับท่านด้วย ได้สิซ่งสือชูพยักหน้า คิดเสียว่าเป็นกิจกรรมระหว่างมารดากับบุตร มองเสี่ยวพั่งซ่งสือชูเริ่มวางแผนจะให้เสี่ยวพั่งทำสิ่งใด แม้เสี่ยวพั่งจะเกิดในเมืองหลวงแต่ไม่ใช่ว่าเด็กทุกคนจะมีโอกาสเรียนหนังสือ ยิ่งไปกว่านั้นบางคนไม่มีความคิดที่จะส่งบุตรเข้าเรียนด้วยซ้ำ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่อยากคิดว่าการเรียนหนังสือเป็นเรื่องที่สูงส่งครอบครัวตนเองผ่านมา10 กว่าชั่วอายุคนยังไม่มีผู้ใดได้เรียนหนังสือแน่นอนว่าคงไม่เกิดความคิดที่ว่าบุตรของตนจะเรียนหนังสือได้ เสี่ยวพั่งเป็นบุตรในครอบครัวธรรมดา ไม่เคยสัมผัสกับผู้ที่เรียนหนังสือความสามารถในการเรียนจึงแย่กว่าเป็นธรรมดา เมื่อเตรียมงานเสร็จซ่งสือชูก็ไปตลาดกับซ่งวินและเสี่ยวพั่ง เมื่อถึงตลาดคนยังไม่มากนัก เสี่ยวพังเริ่มทำเจียนปิ่งกัวจือตามการชี้แนะของซ่งวิน อันที่ทำไม่ซ่งวินก็จะส่งให้ขอทานตรงตรอกทันที อันที่ทำสำเร็จมีคนซื้อก็ขายในราคาถูกกว่าเดิม1 e 8ก่อนที่เสี่ยวพังจะชำนาญการใช้ไฟกับการกะเวลาจะไม่ขายในราคาปกติ โจอันที่อยู่ตรงตรอกเห็นซ่งสือชูทันใดนั้นก็รู้ทันทีว่าซ่งวินคือผู้ใดและเข้าใจทันทีว่าเหตุใดไม่กี่วันก่อนจึงมีภัยที่ไม่มีเค้าลางมาก่อน จ้องซ่งวินอยู่นานโจอันถอยหลังไปอย่างเชื่องช้า ข้อเท็จจริงปรากฏอย่างชัดเจนเขาสู้ซ่งสือชูไม่ได้แม้แต่บุตรของซ่งสือชูยังสู้ไม่ได้ เพียงแต่เด็กคนนี้กลับมีรูปร่างหน้าตาดีถึงเพียงนี้ ล้วนแต่เป็นคังคกชั้นต่ำกันทั้งนั้นเหตุใดพวกเขาจึงปีนขึ้นมาถึงขั้นนี้ได้ใจที่ไม่มั่นคงของโจอันยิ่งรู้สึกห่อเหี่ยวกว่าเดิมแล้วค่อยๆออกจากตลาดไป เมืองหลวงแห่งนี้มีพื้นที่กว้างใหญ่หรูหราโออาแต่ก็ยังซ่อนไปด้วยเรื่องชั่วช้าสกปรกมากมาย สถานที่สโมมก็มีมากกว่าที่คิดเช่นกัน ซ่งอวินเกิดมามีรูปลักษณ์หล่อเหลาฝีมือเก่งกาจอย่างยิ่งแต่หากถูกคนเหล่านั้นจับจ้องคนที่ไม่มีภูมิหลังส่วนยามๆอยู่ในอำเภอมักจะมีนายอำเภอคอยหนุนหลังให้หากโดนจับตัวไปก็เป็นเรื่องปกติ ในหัวของโจอันพลันผุดความคิดหนึ่งขึ้นมาอีกครั้ง บุรุษแขนลายสองสามคนนั่งอยู่ตรงตรอก เห็นโจอันจากไปด้วยท่าทางลับๆล่อๆจึงมีคนชี้ให้บุรุษแขนลายดู บุรุษแขนลายหันหน้าไปมองผาดหนึ่ง ตามไปดูว่าเขาจะทำอะไรบุรุษแขนลายกล่าวจบจัดเสื้อผ้าสกปรกที่มีกลิ่นเหม็นบนตัวแล้วมุ่งหน้าไปข้างๆรถสามล้อ เมื่อเห็นซ่งสือชูที่ปิ้งของเสียบไม้บุรุษแขนลายหน้าแดงขึ้นในเมืองหลวงนี้เขาเห็นสตรีที่งดงามมามากมายหลายคน คุณหนูจากตระกูลคหบดีร่ำรวยฮูหยินในตระกูลสูงศักดิ์หรือจะเป็นพวกสตรีในหอนางลมงดงามหลากหลายแบบ แต่สตรีที่มีชีวิตชีวาสดายและดึงดูดให้ผู้คนหันไปมองอย่างละสายตาไม่ได้เช่นคนตรงหน้านี้ไม่ว่าจะทำอย่างไรเขาก็ไม่อาจหลีกหนีออกห่างได้ เขาเดินตัวแข็งทื่อไปยังร้านขายไส้กรอกย่างแล้วจ้องซ่งสือชูอยู่นานเหล่าพี่น้องหลายคนด้านหลังสะกิดแขนที่มีรอยสักนั้น บุรุษแขนลายจึงเดินไปข้างๆซ่งสือชูถามอย่างตะกุกตะกักรถสามล้อของพวกเจ้ายังมีขายหรือไม่ทำอยู่ที่เมืองใดหรือลูกน้องของข้ามีมากมายนัก ช่วยขายต่อได้แล้วเจ้าให้เป็นค่าจ้างคำที่บุรุษแขนลายเตรียมมาหนึ่งคืนเต็มยามนี้ก็ได้เอ่ยออกมาอย่างกระอึกกระอักแล้ว แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่529นักฆ่า ซ่งวินจ้องบุรุษแขนลายกลับเนื้อกลับตัวแล้วหรือ ใช่สิใช่สิกลับเนื้อกลับตัวแล้วเขากล่าวอย่างยิ้มแย้ม เขาอยากหาเงินอยากเหลือเกินวันเวลาผ่านไปแต่ละวันแม้ชีวิตคนเกียจคร้านว่างงานจะสบายแต่ก็เงียบเหงาและน่าเบื่อ มองเด็กน้อยใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเช่นนี้เหตุใดเขาจะทำบ้างไม่ได้ ก็เพียงขายหน้าไม่ใช่หรือ แค่ก้มหน้าให้เด็กน้อยขอโทษหาทางสร้างรายได้พาเหล่าพี่น้องที่เป็นสมุนเดินไปด้วยกันสบายกว่าการตากแดดไปวันๆมากนัก เจ้าอยากซื้อรถสามล้อต่อหรือซ่งวินชี้ไปที่รถของตนเอง บุรุษแขนลายพยักหน้ารับเมื่อวันเห็นคุณชายในตระกูลที่ร่ำรวยไม่น้อยขวางทางซ่งวินถามถึงรถคันน้อยนี้ เขารู้สึกว่านี่คงจะเป็นการค้าขายระยะยาวได้ สามารถใช้ลากสินค้าได้ช่วยประหยัดแรงในการเดินเท้าหลังจากซื้อรถแล้วไม่ต้องใช้วัวแกะหรือลามาลากต้นทุนค่าใช้จ่ายจะถูกลงกว่าเดิมมาก ได้สิ เรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร แต่ชื่อเสียงของพวกเจ้ามีปัญหาข้าไม่อาจทำโดยพลการได้เอาเยี่ยงนี้ถนนสายนี้สกปรกนัก หากพวกเจ้ารับประกันว่าภายในครึ่งเดือนถนนจะสะอาดอย่างเช่นเห็นขยะก็เก็บทิ้งเห็นเด็กหลงก็ไปส่งกลับทันทีเพียงทำให้ได้ครึ่งเดือนข้าจะมอบงานนี้ให้เจ้า ยามซ่งวินกล่าวยังตบลงไปที่หน้าอกตนเองอีกด้วย เขา ลูกผู้ชาย พูดคำใดคำนั้น พลังของตัวเอกโผล่ขึ้นมาอย่างฉับพลันเขาคิดว่าคนเกียจคร้านพวกนี้ก็มีประโยชน์ แน่นอนว่าในช่วงแรกก็ต้องขัดเกลาสักหน่อยเขาไม่ใช้คนเรื่อยเปื่อย ตลาดสกปรกทุกวันโดยเฉพาะเขียงหมูเขียงปลาทำให้พื้นเต็มไปด้วยความสกปรก คิดจะปรับเปลี่ยนให้สะอาดต้องเปลืองแรงไม่น้อย ครึ่งเดือน บุรุษแขนลายกัดฟันได้เจ้าคอยดูก็พอ พูดจบสายตาพาดผ่านร่างซ่งวินไปเขาต่างเคยเจอผู้คนที่ออกมาค้าขายบนถนนเส้นนี้แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เจอแล้วรู้สึกสบายใจยิ่งนักคนงามเพียงนั้นไม่ได้ทำให้เขารู้สึกถึงระยะห่างจากความสูงส่งเลย กลับรู้สึกสนิทใจ เขาเดินไปหยุดข้างกายซ่งสื่อชูจ้องสิ่งที่ย่างอยู่บนตะแกรง กลืนน้ำลายดังเอือก นี่คือสิ่งใดหรือ ไส้กรอกย่างเอาสักอันหรือไม่ซ่งสือชูถาม สายตาหยุดมองบุรุษแขนลายแววตาดูแปลกประหลาดไป รู้สึกว่าคนตรงหน้าดูคล้ายกู้จิงหยวนอยู่สองส่วนอีกทั้งใบหน้าค่อนไปทางพระชายายิ่งนักหากเป็นเช่นนั้นจริงๆจึงนึกถึงสิ่งที่กู้จิงหยวนเคยทำมาก่อน ใจซ่งสือชูมีความรู้สึกแปลกประหลาดมากขึ้น หากคนผู้นี้เป็นบุตรชายของพระชายา หลังจากนี้ถ้าสตรีที่รักหน้าตาของตนเองผู้นั้นพบเห็นเข้า เกรงว่าคงจะเป็นลมล้มพับทันควัน ช่างเถิดทำเหมือนไม่รู้อะไรจะดีกว่า ซ่งสือชูถอนหายใจขายไส้กรอกอย่างให้ชายอันธพาล10ไม้ไส้กรอกย่างรสชาติหอมๆเผ็ดๆเสียแรงไปไม่น้อย1 e 8 1ไม้สำหรับซ่งสือชูแล้วราคานี้ขาดทุนอยู่เล็กน้อย แต่สิ่งของที่นี่มีมากมายหลากหลายอย่าง ไม่ใช่ผู้ใดก็ชอบไส้กรอกย่าง จึงปรับให้สมดุลได้ ชายอันธพาลพาพรรคพวกจากไปซ่งวินมองซ่งสือชูผาดหนึ่งท่านแม่คนผู้นั้นเมื่อ 2-3 วันก่อนพาโจอันล้อมข้าไว้ข้าต่อยพวกเขาไปหนึ่งยกเห็นรอยเขียวช้ำบนใบหน้าพวกเขาหรือไม่ข้าต่อยเอง ทะเลาะวิวาทมีอะไรน่าภูมิใจกันกองทัพที่ชนะโดยไม่ต้องรบ จึงจะถือว่าเก่งกาจ ซ่งสือชูส่ายศีรษะแม้นางเองชอบใช้กำลังแก้ไขปัญหาก็ตาม แต่ไม่ได้หมายความว่าจะใช้กำลังแก้ปัญหาได้ทุกเรื่องไม่อยากให้ซ่งวินที่อายุยังน้อยเติบโตขึ้นด้วยวิธีที่รุนแรงโหดร้าย บุตรชายของนางถ้าชีวิตราบรื่นยิ่ง นางย่อมชอบใจเป็นธรรมดา ซ่งวินพยักหน้าแม้จะรู้ว่าคงทำไม่ได้แต่ก็ยังต้องพยักหน้ารับไว้ก่อน นี่คือแนวทางการมีชีวิตอยู่ซ่งสือชูเห็นใบหน้าที่ไม่สนอกสนใจของซ่งวินยิ้มเล็กน้อยเล็กน้อยลูกเติบโตถึงวัยที่ควบคุมยาก นางต้องใส่ใจหน่อยสังเกตอย่างละเอียดไม่ให้เด็กน้อยเดินผิดทางในตอนท้ายของวันในที่สุดเสี่ยวพั่งก็จำราคาสินค้าบนแผงขายได้แล้ว ยังเรียนรู้วิธีการแผ่เจียนปิ่งกัวจือที่ถูกต้องได้แล้วอีกด้วย อีกด้านหนึ่ง ในอย่างเซิงถัง ฮ่องเต้และเฉากงกงเดินออกมาจากด้านในอย่างสบายอกสบายใจ เบื้องหลังของอย่างเซิงถังตรวจสอบได้หรือไม่ ข้าน้อยเพียงสืบทราบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเมืองถงดูเหมือนจะคล้ายกับร้านหม้อไฟอยู่บ้าง แต่ของใช้ที่ทำให้ร่างกายคนผ่อนคลาย ถึงยามนี้ก็ยังไม่พบวัตถุดิบบางอย่างในห้องครัวในยามดึกข้าน้อยให้คนแอบนำมาที่วังหลังแล้วลองชิมดูผลลัพธ์ต่างกันมาก กล่าวถึงตรงนี้ในใจของเฉากงกงก็รู้สึกประหลาดขึ้นมา ล้วนเป็นของสิ่งเดียวกันเหตุใดหลังจากตุนออกมากินกลับรู้สึกต่างกัน หรือว่าจะเหมือนกับการทำอาหารทุกคนใช้วัตถุดิบเช่นเดียวกันทำออกมารสชาติกลับต่างกันงั้นหรือ พ่อครัวหลวงกับสตรีในหมู่บ้านใช้วัตถุดิบเหมือนกันตุนออกมารสชาติก็ไม่เหมือนกัน เฉากงกงกล่าวการคาดเดาของตนออกมา ฮ่องเต้พยักหน้ารับ หันหน้ามองอย่างเซิงถังผาดหนึ่งเขาสนใจในตัวเด็กน้อยที่ชื่อว่าเจียนเฉียงอย่างมากทุกสิ่งที่อย่างเซิงถังต้องการล้วนมาจากเด็กน้อยคนนี้ แต่น่าเสียดายไม่เคยหาโอกาสที่เด็กคนนั้นจะอยู่ตามลำพังได้ หากสบโอกาสแล้วคงใช้ผลประโยชน์บีบบังคับ ฮ่องเต้เดินถึงหน้ารถม้าวินาทีที่ขึ้นรถม้าร่างกายกลับหยุดชะงัก คาดไม่ถึงว่าในรถม้าของเขาจะมีสองคนนั่งอยู่หนึ่งในนั้นคุ้นตายิ่งนัก ส่วนอีกคนก็คุ้นตาไม่แพ้กัน นักโทษหวังต้าเหลียงคารวะฮ่องเต้หวังต้าเหลียงที่อยู่ในรถม้ารีบคุกเข่าลงทันที รถม้าที่ฮ่องเต้นั่งมาไม่เหมือนของบุคคลอื่นหรูหราและกว้างขวางอย่างยิ่ง แล้วนี่ล่ะวินาทีที่ได้ยินชื่อหวังต้าเหลียงความทรงจำของฮ่องเต้ก็ย้อนเวลากลับไปทันทีรู้สึกใจผวากับความรักที่ไม่สมหวังอีกครั้ง ปีนั้นพระสนมเหลียงให้กำเนิดบุตรที่เกิดมานั้นคือองค์ชายน้อยที่อยู่ข้างกายของนักโทษอย่างข้านี้ ไม่ใช่แมวดาวสองตัวหนึ่งฝ่าบาทโปรดพิจารณาอย่างละเอียดหวังต้าเหลียงกล่าวจบสายตาก็ทอดไปที่หวังหลิน หวังหลินที่นั่งอยู่ด้านข้างจ้องมองฮ่องเต้ที่สวมชุดธรรมดาตรงหน้า ในแววตามีความไม่มั่นคงและความสงสัยอยู่หลายส่วน ฮ่องเต้มองหวังหลินเช่นกันเด็กคนนี้เหมือนกับเขาตอนวัยรุ่นมองแวบแรกก็รู้สึกถึงความผูกพันและอบอุ่นเชื่อในคำพูดของหวังต้าเหลียงไปแล้วครึ่งหนึ่ง เฉากงกงที่อยู่ด้านนอกรถม้าได้ยินเสียงดังออกมาจากรถม้าอย่างคลุมเครือ ในใจก็รู้สึกกระวนกระวายอยู่หลายส่วนเอาหน้าแนบรถม้าและเอ่ยถามฮ่องเต้ร่างกายพระองค์รู้สึกไม่สบายหรือไม่ ไม่มีอะไรฮ่องเต้เอ่ยปากเฉากงกงจึงแล่นรถม้าไปต่อ รถม้าเข้าเขตพระราชวังคนดูแลม้าที่ก้มอยู่บนพื้นเฉากงกงเปิดม่านรถม้าออกเห็นคนทั้งสามในรถดวงตาของเฉากงกงก็เบิกกว้างกลมโตทันที นี่นักฆ่าเพียงเฉากงกงเอ่ยปากก็ถูกฮ่องเต้ที่อยู่บนรถม้าถีบทันที ฮ่องเต้มองเฉากงกงที่ล้มอยู่บนพื้นปากไม่ดีก็ไม่ต้องพูด เดินลงจากรถม้ามองหวังหลินที่อยู่ด้านหลังลงมาสิ หวังหลินจ้องคนดูแลม้าที่ก้มอยู่บนพื้นมองเห็นชุดที่เขาใส่ชุ่มไปด้วยเหงื่ออย่างชัดเจน หากอยากเป็นคนที่มีจิตใจเมตตากรุณายามนี้เขาคงจะกล่าวว่าไม่ต้องการให้ก้มลงเป็นบันไดให้เหยียบ แต่ถ้าอยากให้เขาไปพักผ่อนไวๆเหยียบหน่อยก็ผ่านไปอย่างรวดเร็ว หากเห็นใจคนดูแลม้า ในอนาคตไม่รู้ว่าจะดึงภัยอันใดมาใส่ตัว หวังหลินเดินออกมาจากขั้นที่ต่ำสุดรู้ดีว่าคนต่ำต้อยที่ถูกให้ความสนใจขึ้นมาทันใดไม่ใช่เรื่องดี แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่530อยู่ในห้องเดียวกัน เฉากงกงลุกขึ้นยืนคลึงก้นของตนเองเอวก็เจ็บเสียเหลือเกินแต่อยู่ต่อหน้าฮ่องเต้เขาไม่อาจแสดงอาการออกมาได้แม้แต่น้อย ใบหน้ายิ้มแย้มหัวเราะสายตามองที่ร่างหวังหลิน ทันทีสบตากับหวังหลิน เฉากงกงอึ้งไปชั่วครู่ เขาอยู่กับฮ่องเต้มานานโอรสทั้งสองพระองค์ก็เคยเจอมาแล้วแต่แววตาเช่นนี้ช่างเหมือนกับฮ่องเต้นักเขาเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรก เพียงดูหน้าตาก็รู้ว่ามีความสัมพันธ์กับฮ่องเต้แน่นอน นึกถึงสถานการณ์ในราชสำนักยามนี้เฉากงกงหยุดคลึงก้นไปสักพัก ยิ้มเจิดจ้ายิ่งกว่าเดิมนำฮ่องเต้ไปตำหนักอย่างซินผ่านไปไม่นานตำหนักหนิงซินในวังหลวงเงียบเหงามานานก็มีเจ้าของแล้ว ในขณะเดียวกันก็ประกาศถึงการมีอยู่ขององค์ชายสามในราชสำนักลาโหนขึ้นมาทันที จิ้นอันอ๋องลุกขึ้นยืนพรวดถ้วยชาในมือตกลงที่พื้น มองที่ปรึกษาตรงหน้าเจ้าว่าอย่างไรนะองค์ชายสามหรือองค์ชายสามอะไรกันนอกจากองค์ชายรองเสด็จพ่อยังมีโอรสองค์อื่นด้วยหรือ จิ้นอันอ๋องรู้สึกว่าหน้าอกตนเองหนาวสั่น เขาไม่เคยถูกลงโทษมาก่อนเพราะนอกจากเขาแล้วเมืองหลวงมีเพียงองค์ชายรองที่ไร้กาจผู้นั้นและขึ้นครองบัลลังก์ไม่ได้ดังนั้นในคราแรกที่บีบบังคับให้สละราชฮ่องเต้ก็ไม่ได้จัดการอะไร หากมีองค์ชายสามเพิ่มขึ้นมาถ้าองค์ชายสามเป็นที่พอพระทัยของฮ่องเต้ล่ะก็ จะเป็นเช่นไรเล่า จิ้นอันอ๋องวุ่นวายใจเป็นอย่างมาก มองขันทีที่อยู่ด้านหลังไปกับข้าข้าจะไปดูที่วังหลวง องค์ชายสามที่มาใหม่ผู้นั้นปรับตัวไม่ได้แน่นอน ทันทีที่จิ้นอันอ๋องออกไป องค์ชายรองก็เดินออกจากตำหนักของตนพอดี ทั้งสองมีเป้าหมายร่วมกันต้องการไปพระราชวังเพื่อดูว่าองค์ชายสามหน้าตาเป็นอย่างไร ยิ่งไปกว่านั้นยังคิดถึงการรวมตัวของผู้คนรอบกายที่สนับสนุนไปราชสำนักโดยเร็วเพื่อความบริสุทธิ์ของสายเลือดราชวงศ์ เป็นคนนอกไม่มีหัวนอนปลายเท้ามาจากที่ใดก็ไม่รู้ ในใจมีแผนการมากมายแต่ยามนี้ไม่มีจิตใจไปวิเคราะห์แล้วเดินไปที่วังหลวงมุ่งหน้าไปยังพระตำหนักอย่างซินก่อนเฉากงกงเดินนวดคลึงเอวออกมา เห็นองค์ชายทั้งสองมาด้วยกันก็เลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย เหตุใดวันนี้องค์ชายทั้งสองถึงมาด้วยกัน ฮ่องเต้ของพวกเราพักผ่อนแล้ว ท่านทั้งสองดูสิ เช่นนั้นข้าไปตำหนักหนิงซินสักหน่อยลำบากเฉากงกงแล้วองค์ชายรองหยิบถุงเงินกายขึ้นมาหนึ่งถุงยัดลงไปในมือเฉากงกงเฉากงกงหัวเราะร่าและรับเก็บไว้ สายตาจับจ้องที่ร่างจิ้นอันอ๋องที่เป็นอดีตองค์รัชทายาท เอาไป จิ้นอันอ๋องโกรธมากขันทีหน้าตายผู้นี้ทุกครั้งที่พบต่างต้องขูดรีดขูดเนื้อกันตลอด ทั้งคู่ออกจากพระตำหนังอย่างซินแล้วมุ่งหน้าไปตำหนักหนิงซินต่อ ระหว่างทางเดินก็พูดจาเหน็บแนมเยาะเย้ยออกมา นกปากซ่อมกับหอยกับสู้กันชาวประมงได้ผลประโยชน์ครั้งนี้พี่ใหญ่คงพอใจแล้วสิ เฮ้อจินอันอ๋องเย้ยเบาๆรีบสาวเท้าไปตำหนักหนิงซิน ยามนี้พี่ใหญ่เป็นอ๋องเล็กๆเช่นนี้ไม่กลัวเสด็จพ่อจะคิดบัญชีแล้วหรือองค์ชายรองเอ่ยปากแต่ละประโยคล้วนเสียดแทงใจ จิ้นอันอ๋องหัวเราะเย้ยหยันอีกครา คนไร้ความสามารถเท่านั้นที่ปากไม่มีหูรูด แผนการที่มีต้องดูเสียก่อนว่าองค์ชายสามเป็นเช่นไร องค์ชายสามปรากฏตัวออกมาหน้าแปลกเกินไปเงียบๆไม่มีการเคลื่อนไหวที่น่าตกใจใดๆเกิดขึ้นต้องเข้าใจก่อนว่านอกวังหลวงนั้นมีสตรีมากมายที่ต้องการโบยบินขึ้นไปกลายเป็นราชินีแห่งหงส์ หลายคนรู้ว่าฮ่องเต้ชอบไปอย่างเซิงถัง แต่ระหว่างทางนั้นมีคนมากมายเข้าหาฮ่องเต้เพียงชั่วครั้งชั่วครู่ไม่มีทางจะเจอรักแท้ได้หรอก แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีคนต้องการใช้ช่องทางลัดแต่เหล่าองครักษ์ข้างกายฮ่องเต้ก็ไม่ได้โง่ ฮ่องเต้ไม่ใช่ผู้ใดจะเข้าใกล้ได้ง่ายๆ แม้พวกเขาทั้งสองจะเป็นบุตรชายยามที่พวกเขาจะเข้าพบฮ่องเต้ยังต้องโดนค้นตัวจากขันทีหลังจากมั่นใจว่าไม่มีสิ่งของอันตรายจึงจะเข้าถึงตัวฮ่องเต้ได้การได้เจอกันอย่างใกล้ชิดนั้นขั้นตอนเช่นนี้ความเข้มงวดเช่นนี้ความสัมพันธ์ระหว่างบิดากับบุตรจะแน่นแฟ้นได้อย่างไร เพียงครู่เดียวก็เดินถึงตำหนักหนิงซินแล้ว จ้องป้ายชื่อตำหนักที่ติดอยู่บนประตูองค์ชายรองและจินอันอ๋องชะงักค้างไปพร้อมกัน พวกเขามองหน้ากันและหันศีรษะทันทีณพระตำหนักอย่างซิน เฉากงกงหยิบเงินที่เอามาจากองค์ชายใหญ่และองค์ชายรองออกมาแสดงต่อหน้าฮ่องเต้ฮ่องเต้เหลือบมองเฉากงกงผาดหนึ่งนี่เจ้าตระหนี่จนได้เงินเชียวหรือ กระหม่อมมีตัวคนเดียวเปล่าเปลี่ยวนักต่อไปข้างหน้าเลี้ยงตนเองยามชราก็ต้องพึ่งพาของพวกนี้เงินทองคือเป็นของมีค่าจริงๆอีกอย่างฝ่าบาททรงเอ็นดูกระหม่อมหากไม่ใช่เพราะว่าฝ่าบาทรักกระหม่อมกระหม่อมจะทำเช่นนี้ได้อย่างไร เอาละเอาละคำพูดคำจาของขันทีแก่คนหนึ่งเหตุใดจึงดูเหมือนสตรีเช่นนี้ล่ะฮ่องเต้หัวเราะไม่ได้คิดเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นในตำหนักหนิงซินเลยแม้แต่น้อย เด็กคนนั้นก็คือบุตรของเขาจริงๆ จริงๆเขารู้เรื่องเมื่อปีนั้นมาบ้างแล้ว เพียงในตอนนั้นราชสำนักวุ่นวายวังหลังก็เลยเทะผนวกกับพระสนมเหลียงก็เสียสติไปแล้วหากติดตามไปเรื่อยๆก็คงจะเป็นบ้าไปง่ายๆเหมือนกัน คาดว่าแม้แต่ชีวิตก็รักษาไว้ไม่ได้ คาดไม่ถึงว่าเด็กคนนั้นจะกลับมายามนี้ เป็นเพราะทวยเทพใจดีกับเขาน่าสิ แววตาของฮ่องเต้ปรากฏรอยยิ้ม เฉากงกงก็หัวเราะขึ้น ดูฮ่องเต้มีความสุขในใจเขาก็ผ่องใสด้วยแน่นอนว่าในฐานะข้ารับใช้ของฮ่องเต้เขารู้ดีว่าเหตุใดฮ่องเต้ถึงอารมณ์ดีขึ้นมา ก็เพราะองค์ชายสามนั่นเอง ดูเหมือนว่าหน้าที่ของเขาจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ต้องจับตาดูองค์ชายสามมากกว่านี้ ความคิดของเฉากงกงปรากฏขึ้นบนใบหน้าฮ่องเต้เพียงมองตาก็เข้าใจ แน่นอนว่านี่คือสิ่งที่เขาต้องการเห็น บุรุษที่กลับมาจากชนบทจำเป็นต้องฝึกฝน ขณะเดียวกันก็ยังต้องคุ้มครองอยู่สักหน่อย ในเมื่อเฉากงกงมีใจเขาก็วางใจแล้ว ตำหนักหนิงซินในขณะนี้ จินอันอ๋องและองค์ชายรองมองเห็นหวังหลินนั่งอยู่ในห้องโถง เป็นเจ้าเองหรือจินอันอ๋องมองด้วยสายตาสงสัย เขาเคยเห็นหวังหลินมาก่อนเดินตามหลังอาจารย์ในหมู่บ้านเข้าซานดูท่าทางลักษณะดีไม่น้อย แต่ในหมู่บ้านเข้าซานนี้ก็มีคนที่เป็นเยี่ยงสุนัขอย่างเช่นเซินไหวรั่ว เพิ่มหวังหลินเข้ามาอีกคนเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไร ตอนนั้นที่เห็นเพียงด้านข้างยังรู้สึกว่าเป็นเพียงคนเรียนหนังสือบ้านนอกไม่มีค่าในสายตาไม่เคยคิดจะมองอย่างจริงจัง แต่พอได้เจอกันอีกครั้งเห็นหน้าของหวังหลินเต็มๆจินอันอ๋องแทบจะหยุดหายใจ ใบหน้านี้หากเขามองดีๆตั้งแต่แรกก็คงไม่เกิดความเข้าใจผิดเช่นนี้ ยังมีหญิงชราในหมู่บ้านที่ทำให้เขาละสายตาและความสนใจไป หากเห็นคนผู้นี้ด้านนอกอยากจะฆ่าทำได้ง่ายดายยิ่ง แม้กู้จิงหยวนจะคอยดูแลแต่เขาปกป้องได้เป็นวันๆไปจะปกป้องไปตลอดได้อย่างไร เพียงแต่เสียดายสายเกินไปที่จะกล่าวอะไรแล้ว หวังหลินเห็นทั้งสองเดินเข้ามารู้ว่าการสู้ครั้งนี้เขาต้องเดินเองเส้นทางข้างหน้าถูกปูไว้หมดแล้วสิ่งสำคัญที่สุดอยู่ที่ตัวเขานี่แหละ เมื่อเห็นทั้งสองเข้ามาจึงผายมือออกท่านทั้งสองนั่งตรงนี้ ตำหนักหนิงซินยังไม่ได้ทำความสะอาด บนเก้าอี้เต็มไปด้วยฝุ่นมากมายหวังหลินพาพวกเขาไปยังโถงด้านข้าง ด้านในมีบางพื้นที่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วและใช้ฉากบังไว้ จินอันอ๋องและองค์ชายรองนั่งลงสามพี่น้องอยู่ห้องเดียวกันแล้ว